เอวาสตอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะแอดมินนำเสนอเมนู ขนมเปียกปูนอัญชันนะคะจะเป็นสีม่วงที่สดใสน่ารับทานมากค่ะ เอาละค่ะก่อนที่จะไปรับชมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยนะคะเมื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมค่ะ เอาละค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันได้เลยค่ะ อันดับแรกมาเตรียมน้ำดอกอัญชันกันค่ะใช้ดอกอัญชันนะคะ20ดอกไปต้มกับน้ำร้อนนะคะสักประมาณ500กรัมกรองเอาแต่น้ำนะน้ำเขาจะยังเป็นสีออกน้ำเงินนะคะถ้าอยากได้สีม่วงสดใสนะคะก็ให้เติมน้ำมะนาวลงไปนะคะ โอเคค่ะจากนั้นเราก็ไปผสมแป้งขนมเปียกปูนกันค่ะ โดยนะคะก็จะมีแป้งข้าวเจ้า100กรัมค่ะ แป้งเท้ายายม่อมนะคะ15กรัมค่ะ จากนั้นก็แป้งมัน10กรัมนะคะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายแดง100กรัมนะคะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำตาลปรี๊บ100กรัมเช่นกันค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วเราก็ บดบี้น้ำตาลปี๊บให้ละเอียดนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำดอกอัญชันลงไปนะคะน้ำดอกอัญชันที่ใช้200กรัมค่ะแล้วเราก็ตีให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำปูนใสลงไปเลยนะคะ700กรัมค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็พักในส่วนนี้ไว้สัก20นาทีค่ะ โอเคค่ะ เมื่อครบเวลานะคะ เราก็มาคนในส่วนของแป้งให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าแป้งเขาก็จะตกตะกอนนอนก้นนะคะ โอเคค่ะ เมื่อคนแล้วเราก็มากรองลงในภาชนะที่เราจะนำไปกวนนำไปเคี่ยวนะคะ เราจะกวนหรือเคี่ยวแป้งนะคะ ด้วยไฟแรงในช่วงแรก จนแป้งเขาเกาะกันเป็นก้อนนะคะ เมื่อแป้งเกาะกันเป็นก้อนให้เราผ่อนไฟลงเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ จากนั้นเราก็คนเร็วๆเลยนะคะ เพื่อที่จะให้แป้งเขา เนียนขึ้นแล้วก็ไม่เกิดการไหม้ก้นกระทะนะคะ จากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนแป้งมีความเหนียวหนืด และก็ดูลักษณะของแป้งถ้าว่าแป้งได้ที่นะคะ เมื่อเราตักขึ้นนะคะ แป้งเขาก็จะไหลเอื่อยๆนะคะ เขาจะไม่ไหลเร็วค่ะ เมื่อแป้งได้ที่แล้วนะคะ เราก็ยกลงจากเตาค่ะ ปิดไฟให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็กวนนะคะ ก่อนที่จะกวนก็คือ เราจะเติมสีลงไปค่ะ สีที่ใช้ก็จะเป็นสีชมพูของวินเนอร์นะคะ ที่แอดมินใช้ค่ะ เราก็จะหยดลงไปนะคะ แล้วก็คนคนคน แล้วเราก็ดูลักษณะสีว่าได้สีตามที่เราชอบหรือยัง ถ้าได้สีแล้วก็ โอเคค่ะ คนสักพักหนึ่งให้สีเข้าๆกันนะคะ จากนั้นเราก็พักไว้ให้อุ่นๆค่ะ มาเตรียมถุงบีบกันค่ะ เราก็นำขนมนะคะ เทใส่ถุงบีบเลยค่ะ เมื่อเราเทใส่ถุงบีบเรียบร้อยนะคะ เราก็ใช้หนังยางรัดค่ะ จากนั้นเราก็เตรียมถุงบีบอีกหนึ่งชั้นนะคะ ซึ่งชั้นนี้เราจะใส่หัวบีบค่ะ ในคลิปนี้นะคะพี่ใช้หัวบีบเล็กไปนิดนึงค่ะ ลายออกมาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่นำสูตรนี้ไปทำนะคะ แนะนำว่าให้ใช้หัวบีบเบอร์ใหญ่ๆได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เราเตรียมถุงบีบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็นำถุงบีบที่ใส่ขนมนะคะ มาตัดปลายเลยค่ะ จากนั้นก็นำถุงบีบอีกชั้นที่เป็นหัวบีบนะคะ มาสวมทับค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็มาเตรียมถาดที่จะบีบใส่นะคะ เราทาด้วยน้ำมันพืชค่ะ ให้ทั่วเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ ทำการบีบได้เลยนะคะ ลักษณะก็ตามความชอบของท่านผู้ชมได้เลยค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ แอดมินจะทำใน2ลักษณะนะคะ ก็คือใส่หัวบีบแล้วก็ใส่ถาดค่ะ ซึ่งก่อนที่จะนำขนมลงไปก็คือเราจะทาด้วยน้ำมันพืชทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อที่จะป้องกันให้ขนมเขาไม่ติดภาชนะที่เรารองไว้นะคะ เอาละค่ะ ดูมาถึงช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านไหนมีข้อสงสัยอะไรสอบถามกันมาได้เลยนะคะ ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ดูแล้วชื่นชอบและได้รับประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืม กดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยค่ะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดในการรับชมนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็นำขนมที่ได้ ไปพักให้เย็นนะคะ เราจะวางไว้ที่อุณหภูมิห้องก็ได้ โดยใช้พัดลมเป่าก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ เมื่อขนมเซ็ตตัวเย็นตัวเรียบร้อย เราก็มาจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ การแพคเกจจิ้งของเราค่ะ โดยเราก็จะใช้ใบตองรองไว้นะคะ แล้วก็โรยด้วยมะพร้าวขูดขาวค่ะ นำขนมของเราลงไปจัดเรียงให้สวยงามตามความชอบได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็โรยด้วยงาขาวคั่วหรือว่าจะเป็นงาดำผสมงาขาวก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ สำหรับถาดนะคะ เราก็ นำมาแบ่งเป็นชิ้นได้เลยค่ะ ขนาดตามชอบเลยนะคะสำหรับถาดนะคะแอดมินก็จะแพคเกจจิ้งโดยใช้ใบตองนะคะ ลักษณะการห่อตามคลิปเลยค่ะ เราก็จะนำขนมเราลงไปนะคะโรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดขาวค่ะจากนั้นเราก็พับตามคลิปกันได้เลยค่ะ ซึ่งเมื่อเราแพ็กเกจจิ้งแล้วนะคะมันก็ดูน่ารับประทานน่าซื้อหาใช่ไหมคะ เราก็เพิ่มมูลค่าของขนมของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยค่ะเมื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ